สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถเลือกซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์เชียร์เรดฟุตบอลทีมของทางช่องได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้ อย่างทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนดาวเตะเลือดผู้ดีของทีมเรา ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพด้วยสนนราคาเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์หลังจากนักเตะเหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ล่าสุดทางโนเอลวีแลนด์อดีตดาวเตะจอมพเนจรที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูก็ได้สนับสนุนให้ทางเรดเดวิลเดินหน้าเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับพวกเขา มันจะเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ และก็จะเป็นการใช้เงินอย่างชาญฉลาดในคราวเดียวกันด้วยหากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวแชมเบอร์เลนได้ในสนนราคาเพียงเท่านี้ วีแลนกล่าว หากนั่นคือตัวเงินที่คุณต้องจ่ายสำหรับนักเตะที่มีคุณภาพในระดับนี้แล้วล่ะก็ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ มันก็ถูกเหมือนได้ตัวเขามาแบบฟรีๆอย่างไงอย่างนั้น แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ของเขากับทางเยอร์เกนคล็อปด้วย เมื่อคุณพิจารณาดูคุณจะเห็นได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดนักเตะที่มีคุณภาพแบบนั้นนะ พวกเขาไม่ได้มีนักเตะที่มี character แบบนี้เลยในแผงกองกลางของพวกเขา แน่นอนว่าเขาจะนำมาซึ่งความเป็นตัวตนของเขามาสู่ทีม และจะกลายมาเป็นกระดูกสันหลังของพวกเขาได้เลย ผมแทบจะมองไม่เห็นนักเตะที่กล้าเล่นกล้าลุยแบบนั้นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมเข้ามา แชมเบอร์เลนเป็นคนที่สามารถวิ่งได้ตลอด เก้าสิบ นาที และค่าตัวเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์ก็ถือว่าถูกมากสำหรับนักเตะในระดับนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเราอย่างทางดาร์วิน นูนเยสที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมของเรากันไปบ้าง ทั้งนี้นูนเยสจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปแต่มันก็ทำให้เกิดกระแสข่าวตามมาว่าแผนการเล่นที่ทีมของเราจะใช้ในการแข่งขันฤดูกาลหน้านั้นจะเป็นเช่นไรกัน แน่นอนว่าแผนหลักของเราน่าจะยังคงยึดระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมโดยให้ทางนูนเยสเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาบข้างด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางฝั่งขวาและหลุยส์ดิอาซอยู่ที่ทางกราบซ้าย แต่ล่าสุดทางเจมส์นอร์ตันนักข่าวจาก This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้นำเสนออีกหนึ่งความเป็นไปได้กับการที่คล็อปอาจจะมีการเปลี่ยนแผนการเล่นมาใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนดังกล่าวเป็นระบบที่คล็อปคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเขาเคยใช้มาสมัยที่คุมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งในที่นี้นูนเยสจะทำหน้าที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเหมือนในตำแหน่งของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในอดีต ขณะเดียวกันมันจะมีจอมทัพคอยยืนอยู่ด้านหลังเขาซึ่งอาจจะเป็นทางเดียโกโชตาที่คอยขึ้นไปสนับสนุนเกมรุกซึ่งก็เป็นบทบาทที่ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเคยผ่านมาแล้วสมัยที่เขาลงเล่นให้กับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือการเอาโรแบร์โต เฟอร์เมโนลงมาทำหน้าที่ในส่วนนี้คอยยืนเป็นตัวต่ำแล้วไปเน้นหนักที่การขึ้นเกมทางริมเส้นของทางซาร่าและดีอาร์สแทน นั่นหมายความว่าการย้ายเข้ามาของนูนเยสนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีความหลากหลายในการเล่นและสามารถปรับแท็กติกให้เข้ากับสถานการณ์และรวมถึงคู่แข่งได้มากขึ้นนั่นเอง ไหนๆก็ฟังเรื่องราวที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับทางดาร์วิน นูนเยสกันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของเขาต่อเนื่องกันไปเลยและเป็นการเปรยถึงอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะชื่อดังของเราด้วย ส่วนหนึ่งที่สโมสรยอมทุ่มเงินระดับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขาก็เพราะซาดิโอ มาเน่ดาวยิงทีมชาติเซเนกัลส่อแววที่จะอำลาสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังได้รับความสนใจจากทางบาเยิร์นมิวนิกอยู่ ล่าสุดในบทสัมภาษณ์ของทางนูนเยสในการเปิดตัวกับทางลิเวอร์พูลนั้นทาง Daily Star สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็มีการจับสังเกตได้ว่าเขาได้กล่าวชื่นชมแนวรุกของทีมแบบเรียงตัวกันเลยทีเดียวแต่ในนั้นกลับไม่มีการเอ่ยถึงชื่อของมาเน่แต่อย่างใดซึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเลยว่าดาวเตะวัย สามสิบ ปีเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว ผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะ นูนเยสกล่าว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าสโมสรแห่งนี้จะเต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปมากมาย ซึ่งพวกเขาก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ มันมีทั้งโรแบร์โต เฟอร์เมโนซึ่งเป็นนักเตะที่สุดยอดมาก จากนั้นก็เดียโกโชตาที่ก็เป็นยอดศูนย์หน้าที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งคน รวมถึงทางหลุยส์ดีอาร์สและโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกด้วยนะ การได้ลงเล่นเคียงข้างกับนักเตะที่เก่งกาจเหมือนกับปีศาจเหล่านี้ มันก็เป็นเรื่องที่แสนพิเศษสำหรับตัวของผมเลย เพราะสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก คุณก็ฝันที่จะไปให้ไกล และฝันว่าจะได้มาลงเล่นในเวทียุโรป แต่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูล ผมบอกกับคุณได้เลยว่าผมมีความสุขอย่างยิ่งจนถึงตอนนี้ และผมก็มีความสุขอย่างมากที่ได้มาที่นี่พร้อมกับแฟนสาวของผม หากเธอมีความสุข ผมเองก็จะมีความสุขมากขึ้น เพราะครอบครัวต้องเป็นพื้นฐานสำคัญ ดังนั้นมันจะมีการแข่งขันที่สูงมากภายในทีม ระหว่างบรรดาแนวรุกของเราที่นี่ แต่มันจะเป็นการแข่งขันในเชิงสร้างสรรค์ เราทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือกันและกัน ทุกอย่างจะเป็นด้วยดีสำหรับทุกคน เมื่อพูดพาดพิงมาถึงซาดิโอมาเน่กันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาต่อเนื่องกันไปเลย กับข่าวเรื่องการอำลาสโมสรของเขา ในตอนนี้บาเยิร์นกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่สามเพื่อขอซื้อมาเน่เข้ามาแล้ว หลังจากข้อเสนอของพวกเขาสองครั้งก่อนหน้านี้ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และ สามสิบ ล้านปอนด์ถูกตอบปฏิเสธกลับไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก ninety Minutes สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าจุดยืนของลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อพวกเขาต้องการจะได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงระดับ สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่ได้ตั้งเอาไว้ ทั้งนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดดีลนี้ยังได้เปิดเผยกับทาง ninety Minutes อีกด้วยว่าตัวของมาเน่สามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับบาเยิร์นมิวนิกได้หมดแล้วที่ ห้าสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา สาม ปี เมื่อคำนวณกลับมาเป็นรายสัปดาห์เท่ากับว่ามาเน่จะได้ค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากเขาย้ายไปอยู่กับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียดังกล่าวลุล่วงไปได้ด้วยดี อย่างไรก็ตามมาเน่ก็ยังได้รับความสนใจจากอีกหลายสโมสรทั้งจากประเทศอิตาลีและประเทศสเปนด้วย แต่เจ้าตัวก็ได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าสโมสรเดียวที่เขาต้องการจะไปเล่นให้ก็คือบาเยิร์น แม้กระนั้นแหล่งข่าวจากทั้งสองสโมสรก็ยังมั่นใจว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ แต่มันยังคงมีรายละเอียดในส่วนต่างๆที่ต้องจัดการกว่าที่มาเน่จะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของบาเยิร์น ทว่าหากสุดท้ายแล้วดีลนี้มีอันต้องล่มไปไม่ว่าจะเพราะสาเหตุใดลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับเขากลับมาสู่ทีมแม้ว่าจะเสริมดาร์วิน นูนเยสเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน นั่นก็คือคัลวิน แรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของทางอาเบอร์ดีนที่ทีมของเราพยายามไล่ตัวมาเสริมทัพนับตั้งแต่ที่การแข่งขันฤดูกาลที่แล้วสิ้นสุดลงเป็นต้นมา ทั้งนี้เยอร์เก้นคล็อปอยากจะได้ตัวเขามาเป็น backup ให้กับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหลังจากทางเนโก้วิลเลียมอีกหนึ่งแบ็คขวาเด็กปั้นของทีมเราก็กำลังจะย้ายทีมออกไปแบบถาวรเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ออกมาเมื่อฟาบริซิโอ้ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในเรื่องของข่าวคราวการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขา โรมาโนได้ยืนยันว่าตัวของดาวเตะวัย สิบแปด ปีสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลได้หมดแล้วทำให้ในตอนนี้เหลือแค่เพียงรอให้ลิเวอร์พูลเจรจาเรื่องค่าตัวกับอาเบอร์ดีนให้ลงตัว ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในกระบวนการการพูดคุยกับอาเบอร์ดีนสำหรับการคว้าตัวคัลวิน แรมซี่ไปร่วมทีมโรมาโนทวีต ข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวสามารถตกลงกันได้หมดแล้ว ขณะที่ทางฟูลแบ็กดาวรุ่งเองก็อยากจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาการดำเนินการยังคงเดินหน้าไปเพื่อหวังปิดดีลนี้ให้ได้ในส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมของการย้ายทีม สำหรับแรมซี่นั้นถือเป็นนักเตะที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อเขาฝากผลงานทำไปหนึ่งประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดให้กับอัลเบอร์ดีนในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ